EP นี้เราอยู่กันที่ Osaka Aquarium Kaiyukan ค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่จำลองสภาพแวดล้อมของมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ไฮไลท์ของที่เนี่ยนอกจากจะมีเจ้าฉลามวาฬถึง 2 ตัวแล้วนะคะ ยังมีสัตว์น้ำมากกว่า 600 ประเภทค่ะจำนวน 30,000 กว่าตัวเลย นอกจากปลาต่างๆ แล้วที่นี่เขาก็มีสัตว์ทะเลอื่นๆ ให้ชมด้วยนะ อย่างเช่นโซนนกเพนกวินหรือสิงโตทะเลที่บอกเลยว่าน่ารักมากค่ะ โซนแมงกะพรุนที่ตกแต่งด้วยแสงสีอย่างอลังการ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์ทั้ง 8 ชั้นในอควาเรียมไคยูคังกันค่ะ การเดินทางวันนี้เราขึ้นรถไฟใต้ดินมาลงที่โอซาก้าโค station ค่ะทางออก 2 จากนั้นเดินต่ออีกประมาณ 650 เมตรค่ะ เดินมาตามทาง Google Map เลยค่ะ จุดสังเกตหาไม่ยากนะ จะอยู่ใกล้กับเทมโบซาน Giant Ferris Wheel ค่ะ
ดูน้องปลาเสร็จก็เดินมาขึ้นชิงช้าสวรรค์ต่อได้เลยค่ะ
ยืนใกล้ๆเนี่ยสูงมากเลยค่ะ เขาบอกว่าสูงถึง 112 เมตรเลยนะ ขึ้นไปชมวิวเมืองโอซาก้าแบบรอบทิศทางได้เลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าขึ้นช่วงพระอาทิตย์ตกนะคะวิวจะสวยมากเลย
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูปลาในอควาเรียมกันก่อนค่ะ ขากลับเราต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วนะคะ
ขึ้นบันไดเลื่อนมาปุ๊บนะขวามือจะเจอกับเทมโบซานมาร์เก็ตเพลสค่ะ เป็นศูนย์การค้านะคะ มี food court ด้วย เดี๋ยวขากลับเรามาทานข้าวกันที่นี่เนาะ เดินเลยมาอีกนิดนึงค่ะ ถ้าเห็นรูปฉลามวาฬอยู่หน้าตึกนะคะ แสดงว่าถึงแล้วค่ะเดินมาซื้อตั๋วด้านหน้าทางเข้าเลยนะคะ ราคาตั๋วมีรวมแพ็กเกจล่องเรือด้วยนะคะ ของเราเข้าอควาเรียมอย่างเดียวค่ะ อายุ 16 ปีขึ้นไป 2,700 เยนค่ะตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 600 นิดๆนะคะ เข้ามาปุ๊บซ้ายมือจะเจอกับโซนล็อกเกอร์นะคะ มีค่าใช้จ่ายนะ แผนผังคร่าวๆของที่นี่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเดินดูทั้งหมดเลยเนาะ
ช็อปขายของที่ระลึกค่ะ เดี๋ยวเราแวะขากลับกัน
พอเดินเข้ามาด้านในปุ๊บเราจะเจอกับทางเดินอุโมงค์สั้นๆก่อนค่ะ การเดินในอควาเรียมนี้เราจะเริ่มจากชั้นบนสุดค่ะแล้วค่อยๆเดินวนลงมาด้านล่างนะคะ จะให้เราขึ้นบันไดเลื่อนยาวนะคะ ขึ้นไปถึงชั้น 8 เลย
ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครที่กลัวความสูงนะคะ ถ้ามองลงมาเนี่ยเสียวแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาสูงแค่ไหนให้ลองจินตนาการนะคะ แต่ขึ้นบันไดเลื่อนมา 1 นาที 5 วินาทีเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ชั้นบนสุดแล้วนะคะ ชั้นนี้จะจำลองเป็นป่าญี่ปุ่นค่ะ เป็นระบบนิเวศภายในป่าค่ะ ชั้นนี้เราจะเจอกับเจ้าออตเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งน้องก็จะวิ่งขึ้นลงน้ำไวมากนะคะ เห็นไม่ชัดแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวเราไปดูน้องใต้น้ำแบบชัดๆได้ค่ะ บ่อนี้ปลาแซลมอนนะคะ อยู่ติดๆกันเลยค่ะ ลงมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 7 แล้วนะคะ เจอน้องเป็ดแมนดารินก่อนเลย ในชั้นนี้เขาจะแบ่งออกเป็นหลายๆโซนเลยค่ะ ที่คนกำลังมุงอยู่คือบ่อของเจ้าออตเตอร์ค่ะ
เมื่อกี้ที่เราอยู่โซนป่าญี่ปุ่นชั้น 8 เนาะ เราเห็นน้องแค่แวบๆบนบกแล้วก็กระโดดลงน้ำตลอดเลยนะ
บ่อนี้ความลึกลงมาถึงชั้น 7 เลยค่ะ
ถ้าเห็นน้องด้านบนไม่ชัดนะคะ ก็มาดูความน่ารักของน้องตรงนี้ได้ น่ารักมากค่ะ แล้วก็ alert มากค่ะ แพนกล้องตามแทบไม่ทันเลยนะ
โซนนี้หมู่เกาะอลูเซียนค่ะ เป็นหมู่เกาะที่มีความหนาวเย็นมากๆค่ะ และมีความยาวมากกว่า 2,000 กิโลเมตรเลยนะคะ โซนนี้จะเจอกับสัตว์จำพวกปลาและนกพัฟฟินที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลนะคะ ตอนนี้เรามาถึงมอนเทเรย์เบย์แล้วค่ะ อ่าวในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นที่ตั้งของหุบเขาใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยค่ะ เป็นโซนที่เราชอบมากนะคะ เพราะไฮไลท์ของโซนนี้คือเจ้าสิงโตทะเลค่ะ เห็นน้องแค่แวบๆนะคะ อยู่ไกลๆเลยว่ายไปว่ายมาอยู่นะ แต่เห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำเต็มๆกันอีกทีค่ะ ติดกันเลยเป็นโซนของอ่าวปานามาค่ะ เจ้าตัวนี้คือโคโยตี้อเมริกาใต้ค่ะ เป็นวงเดียวกับแรคคูนนะคะ อ่าวปานามาตั้งอยู่ในอเมริกากลางค่ะ โซนนี้จะจำลองสภาพฤดูแล้งในเขตร้อนบนบกค่ะ
แต่จะมีเจ้าโคโยตี้บนบกที่เป็นไฮไลท์แล้วนะคะ ยังมีการจัดแสดงปลาในเขตร้อนอีกด้วย คนไทยจะรู้จักในชื่อของปลาปักเป้าหนามทุเรียนหนามยาวค่ะ หรือปลาปักเป้าสามแถบ Big Eye Swordfish ค่ะ ปลา big eye สีแดงค่ะ จะอยู่ในทะเลน้ำลึกนะคะ
โซนต่อไปค่ะ เป็นโซนป่าฝนเขตร้อนในเอกวาดอร์อยู่ในอเมริกาใต้นะคะ ตั้งอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตร
โซนนี้จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้ชมเลยค่ะ โซนนี้จะแสดงเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลกค่ะ ปลาขนาดใหญ่เยอะเลยนะคะ อย่างเช่นปลาอาราไพมาค่ะ จะเห็นถึงความเขียวขจีอุดมสมบูรณ์เนาะ ใครเห็นบ้างคะ เขาบอกว่ามีอีกัวน่าสีเขียวซ่อนอยู่บนต้นไม้ด้วยค่ะ เนียนมากค่ะ เราก็มองไม่เห็นนะ
คนรุมแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทวีปแอนตาร์กติกาค่ะ เป็นที่อยู่ของเจ้าคิงเพนกวินนะคะ โซนนี้จะเป็นหินที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งค่ะ ซึ่งจะได้เห็นการเคลื่อนที่ของเจ้านกเพนกวินทั้งบนบกและในน้ำเลยนะ
ติดๆกันเลยนะคะ โซนนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกเหมือนกันค่ะ โซนนี้จำลองมาจากทะเลแทสมันค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะคะ จุดนี้เราแวะอยู่นานเลยนะคะ แค่ดูน้องปลาโลมาว่ายก็เพลินแล้วค่ะ โซน Great Barrier Reef ในออสเตรเลียค่ะ จำลองปะการังที่มีรูปร่างสีสันต่างๆ
Into the Sea กันค่ะ ไปหาฉลามวาฬกัน โซนนี้เขาจำลองเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ครอบคลุมพื้นผิวโลก1 ใน 3ค่ะ และล้อมรอบ 5 ทวีป ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของที่นี่นะคะ ถ้าไม่เจอเจ้าฉลามวาฬเหมือนมาไม่ถึงค่ะ จัดแสดงในแทงน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีความยาวสูงสุด 34 เมตร ความลึก 9 เมตร และบรรจุน้ำ 5,400 ตันค่ะ โดยจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้เป็นชั้น 6 นะคะ แผนผังทางเดินในนี้เขาจะออกแบบให้เราเดินวนรอบลูกปลาใหญ่ค่ะ ซึ่งทำให้เราเห็นฉลามวาฬได้จากหลาย ๆ ชั้นนะคะ ตรงไหนที่เห็นน้องไม่ชัดนะคะ แนะนำให้เดินไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ต้องมีสักมุมที่เดินวนมาเจอกับน้องชัดๆสักทีค่ะ ถ้ามาแบบไม่ได้รีบนะคะ คิดว่าได้รูปสวยๆถ่ายกับน้องแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาดูตัวจริงนะคะ ถ่ายรูปออกมายังไงก็ตัวไม่ใหญ่เท่าของจริงค่ะ ตัวน้องจริง ๆ ใหญ่อลังการอยู่นะคะ นอกจากฉลามวาฬ2ตัวที่เป็นไฮไลท์ของโซนนี้แล้วนะ ในแท้งนี้ยังมีปลาชนิดอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะ เขาอยู่รวมกันหมดเลยค่ะ ได้ feel เหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลแปซิฟิกนะ ในโซนนี้นะคะ ก็อย่างเช่นปลากระเบนยักษ์ค่ะ ฉลาม ฉลามหัวค้อน ปลาเก๋าปลาทูน่าค่ะ และฝูงปลาน้อยใหญ่อีกนับไม่ถ้วนเลยค่ะ เมื่อกี้ที่ชั้นบนใครเห็นน้องสิงโตทะเลไม่ชัดนะคะ มาดูที่ชั้น 5 ชัดๆตรงนี้เลยค่ะ ซ้ายมือเป็นมอนเทเรเบย์ค่ะ แต่เป็นโซนที่อยู่ใต้น้ำนะ เราเห็นน้องน้อยมากที่ชั้นบนเพราะเขามาเล่นอยู่ใต้น้ำเนี่ยแหละค่ะ
โซนนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราชอบมากนะคะ ยืนดูอยู่นานเลยเหมือนมาดูโชว์เขาอะค่ะ ว่ายพริ้วค่ะ ไม่หยุดเลยตื่นตาตื่นใจอยู่นะ love มากใน energy ของน้อง
โซนชั้น 5 มีที่นั่งพักให้ด้วยนะคะ นั่งชิลดูปลาเพลินๆไปเลยค่ะ
ส่วนเราไปกันต่อค่ะ หายเมื่อยแล้ว โซนนี้คือแนวหินชายฝั่งของชิลีค่ะ ปลาซาดีนเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนโซนนี้เขาจัดเป็นเหมือนนิทรรศการนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีแบบตลอดหรือเปล่านะ ตอนเราไปเนี่ยก็จะเป็นโซนปะการังสวยงามค่ะ แล้วก็น้องปลาการ์ตูนนะ เป็นรอบเวลาให้อาหารโซนแปซิฟิกพอดีค่ะ
เวลาการให้อาหารของแต่ละโซนจะมีบอกใน Website หลักของ Aquarium นะคะ เดี๋ยวเตยแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อดูรอบเวลาการให้อาหารของแต่ละโซนนะ
แต่ก็มี mark ไว้นิดนึงนะคะ ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาหรือยกเลิกการให้อาหารต้องขึ้นอยู่กับสภาพของสัตว์น้ำนั้นๆด้วยค่ะ น้องปลาที่อาศัยอยู่ในช่องแคบคุก เป็นช่องแคบที่แบ่งนิวซีแลนด์เกาะเหนือและเกาะใต้ค่ะ Japan Deep ค่ะ เป็นอีกโซนที่เราชอบมากนะ
โซนนี้จะได้เห็นสัตว์น้ำที่อยู่ในระดับความลึก 200-400 เมตรเลยค่ะ
แต่ละตัวเนี่ยเป็นสัตว์ที่เราไม่ได้เห็นทั่วไปอยู่แล้วนะคะ
เช่นปูแมงมุมญี่ปุ่นค่ะ ปูที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเขาจะอาศัยอยู่ในช่วงทางลาดของล่องลึกบาดาลญี่ปุ่นค่ะ
แล้วเราก็ได้มาเห็นเขาแบบใกล้ชิดอย่างเงี้ยค่ะ เปิดโลกมากเลยค่ะทุกคน ตัวจริงปากกว้างมากเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะเจอกับปลาชนิดอื่นค่ะ ที่อยู่ในทะเลลึกอีกด้วยนะ
ที่ชั้น 4 เขามีคาเฟ่ด้วยนะคะ ROF เนี่ยย่อมาจาก Ring of Fire ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่แนะนำเลยนะคะ ส่วนตัวว่าไอติมอร่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวิวปังมาก โคนนี้ 440 เยนค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ100เนาะ
แนะนำให้นั่งโซนริมหน้าต่างนะคะ วิวดีมาก ทานขนมไปได้วิวอ่าวโอซาก้าแบบนี้เลย เดินออกมาจากคาเฟ่ไม่ไกลค่ะ ก็จะเจอจุดนั่งชมปลาอีกจุดหนึ่งนะ มุมนี้ฉลามเยอะนะคะ แล้วเราก็มาเจอกับน้องฉลามวาฬอีกแล้วค่ะ เดินวนกันไปรอบๆนะคะ เดี๋ยวจะเจอกับน้องจะๆสักจุดหนึ่งเองละค่ะ คิดว่าโซนนี้น่าจะเป็นนิทรรศการชั่วคราวนะคะ มีซอยแยกออกไปนิดนึง เป็นรูปภาพแปะบนผนังสองฝั่งค่ะ ไปอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ โซนนี้ก็ชอบมากอีกแล้วนะ แค่ลงบันไดเลื่อนมาเนี่ย เปลี่ยน feel เหมือนเรามาอยู่ในกาแล็กซี่เลยนะคะ หลอดไฟตกแต่งอลังการค่ะ สมกับชื่อเขาเลยกาแล็กซี่แมงกะพรุน แค่ทางเดินเข้าก็ระยิบระยับแล้วนะ พอลงบันไดเลื่อนมาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอกับบรรดาแมงกะพรุนพันธุ์ต่างๆค่ะ สีสันสวยอลังการนะคะ แต่วันที่ไปหามุมถ่ายรูปยากนิดนึงนะคะ คนอยู่โซนนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เขาจัดแสดงได้สวยมากค่ะ ออกมานะคะก็จะเจอกับโซนที่เพดานเหมือนตกแต่งด้วยน้ำแข็งนะ เป็นโซนไม่ใหญ่นะคะ โซนนี้น่าจะเป็นสัตว์น้ำที่อยู่ในอากาศหนาวเย็นค่ะ เพราะเขาเขียนไว้ว่าน้ำประมาณ 5 องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะเป็นสัตว์น้ำประเภทที่เราไม่ค่อยเห็นกันเนาะ
ส่วนตัวว่าวันนี้คุ้มค่าเลยนะคะ คุ้มค่าบัตรคุ้มเวลาคุ้มทุกอย่างเลย และน่ารักที่สุดของโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้องแมวน้ำค่ะ
ให้ดูค่ะว่าน้องน่ารักยังไง แค่น้องยืนนิ่งๆเฉยๆก็ดูเพลินแล้วค่ะ น่ารัก อีกตัวหนึ่งเขาก็แบบดำผุดดำว่ายอยู่นะคะ ออกมาก็จะเป็นจุดนั่งชมวิวค่ะ เป็นกระจกใสบานใหญ่เลยนะคะ ได้วิวอ่าวโอซาก้าแบบกว้างๆเลย
ส่วนโซนนี้เป็นเพนกวินตัวน้อยบ้างค่ะ ถึงรอบเวลาให้อาหารพอดีเลยค่ะ
สุดท้ายก่อนทางออกจะเจอกับโซนปะการังค่ะ โซนนี้แต่ไม่แน่ใจว่ามีตลอดไหมนะคะ ช่วงที่เตยไปจะคล้ายๆกับนิทรรศการค่ะ มีการจัดแสดงปะการังตามตู้ต่างๆค่ะ รวมทั้งสัตว์น้ำที่อยู่ตามแนวปะการังด้วยค่ะ
自然の力に翻弄されながら、それでもたくましく生きている。
พอสุดทางก็จะเจอบันไดนะคะ ที่ให้เราลงไปที่ Official Shop ค่ะ
เป็น shop เดียวกับที่เราเจอตอนที่เดินเข้าอควาเรียมมานะ
ช็อปค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ มีของที่ระลึกขายเยอะมาก แต่ช่วงที่เราออกมาคนเยอะนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะเนาะ
ตัว shop มี2ชั้นนะคะ ลงไปด้านล่างก็มีอีกนะ คาเฟ่ก็อยู่ด้านล่างค่ะ ตรงประตูทางเข้าออกเลยมีสตาร์บัคด้วยนะ จุดแนะนำที่อยากให้ไปชมวิวกันนะคะ พอเดินออกจากประตูสตาร์บัคปุ๊บให้เลี้ยวทางขวามือค่ะ
ตอนนี้เป็นแสง5 โมงเย็นนะคะ สวยมาก เราเดินมาจนสุดทางเลยค่ะ มาชมวิวอ่าวโอซาก้า เป็นวิวที่สวยมากๆค่ะ ทุกคนถ่ายรูปสวยด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าอควาเรียมนะคะ ประมาณ5 โมงนิดๆค่ะ ใครอยากนั่งชิงช้าสวรรค์นะคะ แนะนำช่วงเวลานี้เลย ขึ้นไปนั่งชมวิวด้านบนนะคะ 112 เมตร ส่วนเราได้เวลามื้อเย็นค่ะ หิวพอดี เลยแวะเทมโปซานมาร์เก็ตเพลสค่ะ มาทานอาหารที่ food court ถ้าใครมาแนะนำเลยนะคะ ร้านก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ราคาไม่แรงมาก อาหารก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะ แล้วก็รอไม่นานด้วย เมนูที่เราสั่งมาค่ะ
EP นี้ก็ไปก่อนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าคลิปน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเนาะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แต่ลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันอีกค่ะสำหรับ EP นี้ได้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า